สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาเที่ยวเด้อจ้า พามาเที่ยว เป็นที่นั่งเล่นอะไรเรื่อยเปื่อยเนาะ พามาเที่ยว แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ อุ๊ย มันน่ารักมากๆ เลยเพื่อนๆ เป็นซุ้มๆ น่ารักมากๆ ก็จะมีร้านกาแฟเนาะ คนโปรตุเกสเขาก็จะแบบหน้าร้อน เขาก็จะมานั่งกินร้านกาแฟ หน้าหนาวก็จะมีแต่คนอยู่ในบ้านเด้อจ้ะ ไม่มี จะมองไม่เห็นคนสักคนเลย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ เขาก็ออกจากบ้านมา เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยออกจากบ้านกัน มันก็สวยงามประมาณนี้เด้ ตุ๊กว่าน่ะ อันนี้เห็นไหมพี่น้อง เป็นอะไร เป็นเครื่องตักน้ำเด้อ หมุน ดู แล้วก็ไม่อันตรายต่อเด็กๆ ด้วย สวยงามมากเลยจ้ะ เนาะ เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูตรงนี้เด้อพี่น้อง ดู ดูน้ำใส มีปลาด้วยพี่น้อง ว้าย มีปลาด้วย อ่ะ ดูสวยงามมาก เห็นไหม ต้นไม้ก็สวย ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสดใสมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวตุ๊กจะพาพี่น้องไปกระโดดลงน้ำ เอาไหมล่ะ สวย เดี๋ยวตุ๊กพามาดูตรงนี้เด้อ เดี๋ยวพี่น้อง มีปลาด้วยพี่น้อง เห็นไหมล่ะ ปลาตัวใหญ่มาก เห็นไหม ดูสวยงาม ตุ๊กก็จะลงคลิปแค่สั้นๆ เด้อพี่น้อง คลิปสั้นเด้อ แค่พามาเที่ยว ดูน้ำดูอะไรแบบใสสะอาด ก็อยู่ในใกล้ๆ หมู่บ้านตุ๊กเด้อพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ หมู่บ้านเนาะ เราก็มาเที่ยวเล่นสักหน่อย เดี๋ยวตุ๊กพาดู มีปลา น้ำก็ใสอยู่เด้อพี่น้อง ตุ๊กก็เตรียมมาเต็มที่ว่าจะมาลงน้ำ แต่ว่าตุ๊กรู้สึกว่ามันจะหนาว สำหรับตุ๊กอะมันหนาวเด้อพี่น้อง ไม่เอาดีกว่า ดู น้ำสะอาดตรงนี้จะไหลมาตรงนี้ก็สะอาดเหมือนกัน ก็เป็นที่สะอาดเหมือนกัน เนาะ ดู ดู เป็นแอ่ง เป็นอะไรอย่างงี้ ปลาเยอะมาก เพื่อนๆ อาจจะมองไม่เห็นปลาเด้อ แต่ว่าตุ๊กเห็นเด้อ ป๊าด ปลาตัวใหญ่มากพี่น้อง <laughs> ปลาตัวใหญ่จริงๆ ตรงนู้นเด้อ ตรงนู้นก็มีลูกสาวกับลูกชายนั่งอยู่เด้อจ้า ก็ไม่เป็นอะไร ไม่ต้องแคร์ นี่เห็นน้ำตกตรงนี้ไหม ไหลไปตรงนู้นก็จะไปลงอยู่ตรงนู้นเลย ไปลงอยู่ในแอ่งน้ำตรงนู้นเลยจ้า มันก็จะหมุนเวียนกันไป หมุนเวียนกันไป สวยงาม เขาจะปล่อยน้ำไหลแต่เวลานี้เด้อจ้า หน้าร้อนจ้า หน้าร้อนเขาจะไปปล่อยน้ำไหลออกมา หน้าหนาวเขาก็จะหยุดน้ำ ก็ถือว่าเป็นที่นั่งเล่นในหมู่บ้านดีที่สุด ดีมากๆ เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ฝรั่งเศส ที่อพยพไปอยู่ฝรั่งเศส ไปอยู่ไหนอยู่ไหน เขาก็มากลับบ้าน แล้วเขาก็จะมาเที่ยวที่นี่แหละ เพราะมันเป็นที่พักพิงเนาะ ของคนในหมู่บ้านน่ะ มันก็ดี เขาก็จะทำแบบนี้ เห็นไหม ทำกับมือ มันก็สวยดี เห็นไหมเพื่อนๆ ดู นี่แหละ ศิลปะทำจากมือ สวยงาม ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อเพื่อนๆ มาเที่ยวที่นี่ได้ มาหาตุ๊กแล้วตุ๊กก็จะพามาเที่ยวตรงนี้แหละ ก็ถือว่าข้างๆ หมู่บ้านมันก็ถือว่าหรูแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ต้องเข้าไปในเมืองอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องเข้าไปในตัวจังหวัดใหญ่ๆ จ้ะ แต่ว่าตุ๊กอะไม่เคยพาเพื่อนๆ มาถ่ายคลิปถ่ายอะไรดอก เพราะว่ามันยังไม่ถึงคราวนะ แต่ตอนนี้คือลูกสาวมา ตุ๊กก็เลยพาลูกสาวมานั่งจิบน้ำเย็นๆ หรือว่าเบียร์เย็นๆ ฉ่ำๆ นี่แหละ เห็นไหม โปรตุเกสอยู่กินกันแบบนี้แหละจ้ะ หน้าร้อนทุกคนก็ออกมานั่งอาบแดดตากแดด หน้าหนาวทุกคนก็อยู่แต่ในบ้านจ้ะ ก็เหมือนตุ๊กก็แหละ อยู่แต่ในบ้านเหมือนกันเนาะ โอเค ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า Non pour avoir สิ่ง เขาบอกว่าอย่าทิ้งถังขยะนอกขยะ ทิ้งให้มันสวยงาม ดู เหมือนอยู่ที่เกาะเลยใช่ไหมเพื่อนๆ แต่มันไม่ใช่เกาะ มันก็เป็นอะไรที่สวยงาม น้ำใสสะอาด โอเคจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาเที่ยวที่ที่สวยงามเนาะ ก็เป็นน้ำตกในหมู่บ้าน แอ่งน้ำในหมู่บ้าน โอเคจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดชอบ ถ้าไม่ใช่ก็กดชอบเหมือนกันจ้า